จอดอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาสตาร์ทดู ว่าเครื่องมันจะเป็นยังไงเสียงแบบไหน เครื่องจะดีไหมเครื่องจะผ่านไหมรถที่จอดนานๆแบบนี้เครื่องจะติดง่ายไหม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้รู้เรื่องเลยว่าจะเป็นยังไงอ่าโอเคมา ถ้า โอ้
ว่าจะแจ๊กแจ๊กอยู่
ช่างทอนว่าจะบิดกุญแจแต๊กแต๊กเฉยๆมันติดเลยครับรถโอ้ผมรับปากเฮียเขาไว้ว่าผมจะทำคอนเทนต์นานแล้วผมไม่ได้ทำสักที คันนี้ไม่มีเวลาที่จะทำเฮียบอกว่าเดี๋ยวทำคอนเทนต์จะรอชมจะรอชม วันนี้แหละครับ ได้ทำคอนเทนต์สักที เดี๋ยวถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนในช่องเราหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจ อยากเอาไปปลุกไปปั้นนะฮะเฮียเขาต้องการให้ ให้ทำแบบนั้นจากเฮียเขาอยากให้ผมขายให้ลูกค้าที่ไปขายให้คนไปใช้งานอะพูดตรงๆมามามา อ่า แบบนี้ก็แจ่มสิครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะ มีลูกค้าท่านหนึ่ง โทรมาหาผมบอกว่าอยากได้เครื่อง Isuzu หก บี ดี เกียร์ล็อกกี้ ผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเครื่องมันอยู่ไหนอยู่ไหน ช่างทอนก็เลยบอกว่าอยู่รถบัสรถภูเขียวอ๋อเลยครับถึงกับอ๋อเลยทีนี้ <laughs> วันนี้ผมจะพาทุกท่านอะ มาสตาร์ทเครื่อง รถที่ผมไปซื้อสามคันอยู่เทคโนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอ่ะ เนี่ยจอดอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาสตาร์ทดูว่าเครื่องมันจะเป็นยังไงเสียงแบบไหนเครื่องจะดีไหมเครื่องจะผ่านไหมรถที่จอดนานๆแบบนี้เครื่องจะติดง่ายไหม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้รู้เรื่องเลยว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ปั๊ม พี ที นะฮะ ปั๊ม พี ที ข้างร้านผม อ่าผมมาเช่าที่เขาขยับมาจากลานข้าวตรงนั้นแล้วขยับมาปั๊ม พี ที ทีนี้ เดี๋ยวผมกำลังรอช่างทอนฮะตอนนี้ให้ช่างทอน ก็เอาแบตเตอรี่เอาน้ำมันเอาอะไรต่างๆอ่ะมาลองสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นกันรถว่าเป็นรถคันไหนนะครับ คันนี้ยังอยู่อยู่เลย <laughs> ยังคงรอเจ้าของนะครับคันนี้คันนี้ก็ยังคงรอเจ้าของอยู่ <laughs> อ่ามา เอ๊ะเดินไปฝั่งไหนดี เอ๊ะเดินเอาไปฝั่งนู้นดีกว่า ได้ดูรถไปด้วย เนี่ยเครื่องโอ้สวยจัง <laughs> ยังอยู่นะครับรถ รถที่ สภาพก็ไม่ได้สวยเด่นอะไรมากมายแต่ว่าเครื่อง อย่างนี้เลย <laughs> เนี่ยคันนี้ครับ วันนี้เรามาสตาร์ทคันนี้ดูกัน ว่ารถที่จอดนานๆแบบนี้ เสียงเครื่องมันจะเป็นยังไง สตาร์ทติดปุ๊บถ้าเครื่องดี เดี๋ยวผมให้ช่างทอน เอาไปตัดฮ่าได้ยินเสียงเสียงช่างทอนมาแล้วครับฝั่งนี้มาแล้ว <laughs> ฮะ
น้ำมันเหมือนพอดี
<laughs> น้ำมันหมดครับช่างทอนมามาถึง <laughs> น้ำมันหมดพอดีครับ ตัวนี้เป็นรถ survey ของทางร้านผมนะเนี่ย <laughs> ลูกค้ามาดูของก็พานั่งคันนี้แหละครับไปดูของให้ช่างทอนพาเขาไปดูครับ ฮะมา เอาแบบบรรยากาศสดๆกันไปเลย คันนี้พี่ นี่ครับผมรับพี่ชายเข้ามาอยู่ด้วยใหม่นะฮะ ชื่อพี่นันนะครับ เนี่ยต่อไปก็จะเป็นช่างนันครับทีนี้ กำลังให้ช่างทอนฝึกวิชาให้ แหม สำหรับท่านที่อยากรู้ท่านที่อยากเป็นท่านที่อยากลองผม ต้อนรับเสมอครับเนี่ย คนบ้านใกล้เรียนเคียงเลืเลือนเคียงโอ้บอกยากเว้ยบอกไทยนี่ <laughs> ลิ้นแกง ฮะมาเดี๋ยวเราสาดยาวกันไปเลยว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนต่อระบบเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งอ่าช่างทอนเริ่ม ต่อน้ำมันแล้วฮะต่อระบบน้ำมันแล้วสภาพเครื่องแบบนี้นะครับ สำหรับพวกผมเครื่องสวยครับเครื่องแบบนี้ ถือว่าสวยนะฮะเพราะว่าด้านข้างค่อนข้างที่จะแห้งนะฮะ ชุดฝาบนเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรตรงฝาไอดีตรงนั้นก็แห้งครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเครื่องมันจะเป็นยังไงครับนี่ครับฝั่งนั้นพี่นันต่อแบตเตอรี่แล้วนะฮะ สาดสดเลยครับสำหรับ คลิปนี้ พาชมการทำงานของช่างทอนแบบสดๆเลย งั้นเดี๋ยวเราให้ช่างทอน ต่อแบตเตอรี่รอแล้วเราเราเดินดู คันอื่นดีกว่าไป ช่างทอนเสร็จแล้วเออได้นะ
ครับผมโอเค
อ่าโอเค นี่ครับคันนี้ก็อยู่คู่กันนะครับแต่คันนี้จะเป็นเครื่องเดิมๆครับเป็น เค เอ็ม นะฮะ ส่วนคันนี้นะฮะ เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบห้า สี่ บี ดี หนึ่ง เครื่องติดแล้วแต่ว่า มีอ่ามีควันอ่ะมีอายหน่อย บ้านผมเรียกว่าอาย <laughs> ควันที่มันดันขึ้นนะฮะ ส่วนคันนี้ครับ เครื่องมิตซูยังอยู่ครับเครื่องหลง หลงโบนะฮะ หก ดี สิบหก โบอินเตอร์ยังอยู่นะฮะ ส่วนคันนี้ครับ อี เอช สามร้อยนะฮะ ยังอยู่ชัสซี เค แอล ส่วนนี่ครับพระเอกของงานคันนี้ไม่มีเวลาที่จะทำเลย ยังอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวติด ส่วน สายเจาะสายยาว สี่คันนี้ก็ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปแบบ ผมจะตัดชุดเจาะข้างบนออกแล้วให้ให้เหลือหัวกับชัสซีไว้เดี๋ยวให้ช่างทองกับช่างบางจัดการให้เหลือหัวกับชัสซีเอาไว้ให้ ท่านที่จะไปทำประโยชน์ต่อแต่ชุดเจาะชุดอะไรอ่ะ มันผมน่าจะตัดเก็บอะไรไว้ขายอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนคันนี้ครับ ผมซื้อมาจากอ่า อะไรนะผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะฮะเป็นสิบล้อด้วยตัวเนี้ย เป็นสิบล้อนี่นี่เดี๋ยวพาดูเดินดูรอบๆเดี๋ยวเอางี้วันนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทสองคันเลยกับช่างทอน เฟืองท้ายฟูโซ่เพลาเดียวนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทสองคันเลยกับช่างทอนวันนี้เดี๋ยวสตาร์ทคันนั้นกับสตาร์ทคันนี้เพราะว่ามันมีโอกาสได้มาแล้ว ไม่มีไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะได้มาทำสักทีเดี๋ยววันนี้จัดเลย เนี่ยพอสตาร์ทคันนั้นแล้วก็มาสตาร์ทคันนี้คันนี้เป็นเครื่องแจ้ง แจ้งมาเจ็ดเก้าแล้วด้วยคันนี้ เป็นลักษณะรถล่องนะฮะคันนี้ คือเจ้าของเขาอ่ะก็เป็น เอฟ ซี ของผมทางช่องนี่แหละ โทรมาบอกผมว่า คันนี้เครื่องดีนะ เครื่องดีผมก็เลยอยากจะรู้วันนี้รู้เลย จะดีแค่ไหนถ้าสตาร์ทติดปุ๊บขับได้เดี๋ยวให้ช่างทอนขับรอบโชว์เลยวันนี้ <laughs> อ่าเนี่ยวันนี้รู้กันเลยครับว่าจะเป็นยังไงไป ช่างทอนน่าจะต่อใกล้เสร็จแล้วล่ะไปดูช่างทอนกันครับผม นี่ครับ ช่างทอนน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ เสร็จยัง
เอาโอเคครับ แบตเตอรี่เป็นไง จ
นี่แบตเตอรี่แชมป์
เอาเดี๋ยวผม
เทื่อแรกมันบ่นี่
จะแหลกเลย
ถ้าติดเทื่อแรกนี่มันบ่ธรรมดาเลยทอนอ่ะลองมึงดู
อ่ะปอกแป๊กทำงาน
พอไปทำงานแล้วบ่อ่ะอ่ะ
เอาเด้อ
อ่าอ่าโอเคมา ถ้าติดได้
โอ้
โอ้
ว่าจะแจ๊กแจ๊กอยู่
ช่างทอนว่าจะบิดกุญแจแต๊กแต๊กเฉยๆมันติดเลยครับรถโอ้ ดูครับ เกียร์ล็อกเกียร์ตารางเลยฮะ ดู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  โอ้โหเครื่อง เปิดฝาดิ
ว่าสุดยอด
สุดยอดครับ พูดได้สั้นๆคำเดียวเลยว่าสุดยอดสุดยอดปา เครื่องสุดยอดจริงๆครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชม อ่ะพอแล้วช่างทอน ดับนะ
อ่ะรับไปได้ดิ
ฮะ
ว่าพ่อว่าได้ต่อเนี่ย
เออเขาถอดเพลาเปล่าวะเฮ้ยคันนี้ไม่ได้ถอดคันนี้ขึ้นสไลด์มา เอาเราลองถอยหลังนี่ เอาขับได้ครับขับได้เฉยเลย <laughs> เดี๋ยวนะ ผมจะให้ช่างทอนโยกดูนะฮะขับได้ครับ เอา เอาขับได้เฉยเลย โอ้ มีหน้าล่ะครับเขาบอกว่าขับได้ครับ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวขับกลับ เดี๋ยวเราไปดูอ่ะคันนี้เครื่องดีติดได้ขับได้เดี๋ยวผมจะส่งเครื่องวิดีโอคลิปเนี้ยให้ลูกค้าดูแต่เป็นลูกค้าประจำผม ผมว่าไม่เหลือครับน่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวตัดส่ง เดี๋ยวเราไปดูสิบล้อกันสิบล้อคันนั้นอะไปไปดูสิบล้อกันครับ ไปช่างทอนครับเข็นครับ <laughs> เดี๋ยวเข็นไปสตาร์ทเสร็จก็เข็นไปเติมครับ นี่นะครับช่างทอนของแท้ครับ <laughs> สนุกสนานตามกาลเวลา เหมือนที่ผมบอกผมบอกลูกน้องผมทุกคนนะฮะงานหนักถ้าใจรักมันก็เบา งานเบาถ้าใจไม่สู้มันก็หนัก มันอยู่ที่ใจครับคนเราครับ อยู่กับผมอยู่ด้วยใจทุกคนครับลูกน้อง <laughs> ผมอยู่แบบครอบครัวครับผมไม่ได้อยู่แบบเถ้าแก่กับลูกน้องนะฮะอยู่แบบครอบครัวอ่าคันนี้ผมย้ายมาจากจังหวัดสระแก้วอ่าพอดีเฮียเขาเป็น เอฟ ซี ของผมทางช่อง ผมรับปากเฮียเขาไว้ว่าผมจะทำคอนเทนต์นานแล้วผมไม่ได้ทำสักทีคันนี้ไม่มีเวลาที่จะทำเฮียบอกว่าเดี๋ยวทำคอนเทนต์จะรอชมจะรอชม วันนี้แหละครับ ได้ทำคอนเทนต์สักทีเดี๋ยวจะให้ช่างทอนใส่แบตเตอรี่ใส่อะไรสตาร์ทเสร็จปุ๊บดู จะขับได้ไหมอ่าเดี๋ยวดูกันครับว่าจะขับได้หรือเปล่าอ่าแล้วให้ช่างทอนเนี่ยครับมุดเข้าไปแล้วครับ งานเบาใจไม่เอามันก็หนัก งานหนัก ถ้าใจรักมันก็เบานี่ครับ ช่างทอนครับ มุดแล้วครับ <laughs> ช่างทอนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอรอให้ช่างทอนอ่า ต่อระบบไฟระบบแบตเตอรี่เสร็จก่อนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวคุยกันใหม่ โอเคครับ ระบบแบตเตอรี่ เริ่มจะเรียบร้อยแล้วฮะช่างทอนเป็นไง น่าจะได้เนาะน่าจะได้ฮะช่างทอนบอกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม ถ้ามันสตาร์ทติดแล้วก็ ลองขับเลยนะเพลาข้างเขาถอดหรือเปล่าวะอ่ะประกอบเพลาข้างก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ช่างทอนประกอบเพลาข้างนะฮะเราไปเราไปดูช่างทอนประกอบเพลาข้างกันเลย เพราะว่ารถคันนี้ไปยกมาจากสระแก้วนะฮะ ให้ทีมงานทีมงานเทพเจริญรถพ่วงน้องชายนะฮะไปยกมาจากจังหวัดสระแก้วเลย คันนี้ตลาดโรงเกลือแถวๆนั้นเลยครับเอ่อรถทะเบียนยังปีหกสองอยู่เลยครับผมว่าไม่เหลือครับ ขับได้วิ่งดีแน่นอน <laughs> ทะเบียนในปีหกสองอยู่เลยครับนี่ครับ นอมาดีเป็นรถขนส่งของอ่าอะไรนะแถวแถวตลาดโรงเกลือเฮียเขาใจดีนะฮะใจดีมาก คุยกันแบบเป็นกันเองกับผมอ่ะเนี่ยคันนี้ เดี๋ยวถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนในช่องเราหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจ อยากเอาไปปลุกไปปั้นนะฮะเฮียเขาต้องการให้ ให้ทำแบบนั้นจากเฮียเขาอยากให้ผมขายให้ลูกค้าที่ไปขายให้คนไปใช้งานอ่ะพูดตรงๆอยากให้แบบ ไปเห็นโลดแล่น วิ่งใช้งานอ่ะคันนี้แล้วก็ทักมาคุยกับผม ว่าจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทก่อน
เอามาแค่
นี่ครับ ช่างทอนกำลังประกอบเพลาข้างฮะเดี๋ยวให้ช่างทอนประกอบเพลาข้างเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวคุยกัน
บิสตาร์ท
จากที่ต่อแบตเตอรี่ตรงนั้นนะฮะพอมาทำแล้วสรุปก็คือป๊อกแป๊กไฟเสียช่างทอนก็เลยต้องมาจี้ตรงครับอ่ะลองดิ
เดี๋ยวผมปิดสตาร์ทก่อน
ลองลองบิดสตาร์ทใช่ไหม
ครับผมเปลี่ยนเอาลบลบออกมาแล้ว
อ่ะโอเค ดูครับมันจะติดไหม <laughs> มันจะติดไหมเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยด้วยนะฮะตัวเนี้ย อี เอช เจ็ด อ้าวอ้าวอ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับอ้าว ลองดิ โอ้โห <laughs> พวงมาลัย power ฮะ โหเสียงเครื่องกระหึ่มแบบสุดๆ สุดๆอ่ะเอางี้เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอน เอาแบตเตอรี่ขึ้นข้างบนแล้วลอง เดี๋ยวลองขับดู ดับก่อน เอาแบตเตอรี่ขึ้นเครื่องแล้วลองขับมึงดู เออเอออ่ะมามาย้ายแบตเตอรี่กัน รู้แล้วครับ
เข้าที่เดิมก็ได้พี่
รู้แล้วครับรู้แล้วครับมันถึงไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาคิมหลอกขับเลยคิมหลอกขับใส่
โอ้คิดว่าขับใส่ดินเลยเอาโอเคเอา
มันมามากเลย
ดินไม่มาครับนี่ครับเนี่ยครับตัวนี้มันเสียฮะ ตัวที่เสียนะครับ ตัวนี้ครับป๊อกแป๊กฮะภาษาบ้านภาษาช่างเรียกป๊อกแป๊กมันเสียครับป๊อกแป๊กดินลบนะฮะเสีย เดี๋ยวต่อใหม่ครับให้ช่างทอนต่อใหม่รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เติมน้ำหม้อน้ำเสร็จ โอ้ ติดง่ายจัง <laughs> อ่ะขับได้ขับออกมาเลย ขับออกมา ขับได้ไหม จะขับได้ไหม เอาขับได้จริงด้วย พวงมาลัย power นิ่มด้วยแบบเนี้ย มา มาเลยมา อ่า มามามา อ่า แบบนี้ก็แจ่มสิครับ แบบนี้ก็แจ่มสิครับ โอ้ยดูเสียงเครื่องครับ โอ้โห อ่าเดี๋ยวช่างทอนหาเกียร์ก่อน อ่าเจอแล้วครับ ไปแล้ว หนึ่งแสน สี่หมื่น ห้าพัน มา เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะฮะ พวงมาลัย power เป็นสิบล้อฟูโซ่เป็นเพลาเดียวนะฮะตัวนี้เป็นเพลาล่องหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันทักมาหาผมครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันมา ทักมาหาผมเลยไม่ต้องห่วง ของดีราคาถูกอยู่กับผมอยู่แล้วฮะนี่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 ดูดูดูครับดูช่างทอนครับดูช่างทอนฮะ นี่นี่โอ้โหดูควันครับดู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 เครื่องครับเครื่องสุดยอดเลย เครื่องดีอ่ะ ดีไปหมดทั้งคันอ่ะราคายิ่งดีใหญ่เลย <laughs> ราคาแค่แสนสี่หมื่นห้าพันเอง <laughs> โอ้ไม่รู้จะถูกไปไหน อ่ะ เดี๋ยวรู้จัก หาเกียร์ถอยเจอไหมเนี่ย ถอยเก็บเลย อ่ะ เดี๋ยวถามช่างทอนหน่อยครับว่าพวงมาลัยเป็นไง เดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างทอนนะฮะ อ่ะเจอแล้วเจอถอยถอยแล้วครับ ดูครับ ดูครับดูดูครับดู ลดราคาไม่ถึงแสนห้านะครับดูดูดู ช่างทอนพวงมาลัยเป็นไง
ย่อครับง่าย
บ้านเฮากับว่าอย่างเบาวิ่ง
เบาเว้ย เรียกว่าอะไรครับ
<laughs> นี่มือเดียวครับมือเดียวครับช่างทอน <laughs> เดี๋ยวครับถอยเก็บแล้วฮะ ถอยเก็บแล้วมา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะ คันนี้นะฮะเอาแบบ ถูกๆราคามิตรภาพกันไปเลย อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วสตาร์ทเครื่อง หก บี ดี เกียร์ตารางเกียร์ล็อกไปหนึ่งคันแล้วก็มาสตาร์ทคันนี้นะครับสิบล้อ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย พวงมาลัย power เฟืองท้ายเป็นฟูโซ่ เพลาเดียวนะครับเพลาล่องเพลาเดียว ย้ำนะครับฟูฟูฟูโซ่เพลาเดียว พวงมาลัย power ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน แล้วก็คันนั้นก็น่าจะปิดไปเรียบร้อยไม่เหลือ ส่วนคันนี้ทักมาหาผมอ่ะฝากทุกท่านนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณทุกท่านครับ โอ้ติดง่ายจัง ช่างทอน คันนี้น่าใช้ไหม นี่
ขับง่ายครับขับง่ายเกียร์เข้าง่าย
ครับ ขับง่ายเกียร์เข้าง่ายสุดยอดขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับผมนี่